กรุณชนะดินดำโรงเรียนกีฬาโคราช แล้วก็แพ้คะแนนดินดำโรงเรียนกีฬาโคราช ส่วนเพชรกาฬสินธุ์มีชนะเพชรปัตภีเพชรเจริญวิทย์แล้วก็ชนะเพชรโฟกัสทรายมูลสนุกเกอร์ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับ
สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับกรรมการธงชัยทองเสว
ของทุกท่านนะครับ ฝากแชร์ไปอีกครั้งนะครับทั้งแฟนเพจ Facebook มวยเด็ด789 และ YouTube ของเพชรยินดีครับและอย่าลืมนะครับปักหมุดไว้หน่อย วันอังคารหน้า 14 กุมภาที่อุทัยครับแล้วก็อังคารถัดไป 21 ที่ตลาดดิวันรัชดาครับรายการใหญ่นัดสัญจร
เอาละครับยกแรกเริ่มขึ้นแล้วนะครับมวยคู่รองของรายการในช่วงที่2เพชรรุ่งแสนนะครับกับเพชรกาฬสินธุ์เพชรไหนจะคว้าชัยไปครองต้องติดตามนะครับ เพชรรุ่งแสนนี่ ดูว่ามาชกในเกมตั้งรับเพชรกาฬสินธุ์ได้สูงได้ลอยนะครับขวากับขวานะครับเดินขยับเข้าไปหาอย่างที่เอกบอกมีหมัดมีศอกนี่ถือว่าอันตรายนะครับเพชรกาฬสินธุ์ เพชรรุ่งแสนก็เดินขยับแต่ก็ยังไม่ออกอาวุธเลยครับดูชั้นดูเชิง จับทางกันไปก่อนแล้วครับเพียงยกแรกเท่านั้นครับ
ค่อยๆดูค่อยๆหาช่องค่อยๆหาจังหวะค่อยๆทักทายกันไปครับ ยกแรกแบบนี้ครับ ซ้ายครับเขี่ยที่พับในนะครับ ถีบคืนมาเพชรกาฬสินธุ์
ดูว่าหลักเหลี่ยมเชิงนี้จะอยู่กับเพชรกาฬสินธุ์แล้วครับเพชรรุ่งแสนนั้นต้องเดินขยับเบียดเข้าไปรูปร่างเสียเปรียบ มีหมัดขวาแข้งขวานะครับขยับเตะเจาะยางไปด้วยเพชรกาฬสินธุ์ไม่มีตกใจรูปร่างดีนะครับ มีลูกถีบนี่คอยทำลายจังหวะอยู่ตลอดครับ
แม่ถีบบ้างเตะบ้างครับเพิ่มความหลากหลายแล้วครับ เตะพับในจี้คืนมาครับอาศัยลูกหนักแล้วครับเพชรรุ่งแสน
ขยับเข้าไป เพชรกาฬสินธุ์ยังไม่รีบร้อน มีลูกถีบนะครับรูปร่างได้เปรียบ แล้วก็มีซ้ายหน้าเนี่ยทำงานได้ดีนะมวยขวาก็จริง ดูครับ อาวุธมวยถือว่าจะจุกจิกละเพชรรุ่งแสนนี่จะท้าบวกท้าดวลอยู่แล้วขยับเข้าไปก็ยังทำอะไรได้ ไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะครับมาถึงตอนนี้
ก็ต้องพยายามอาศัยลูกฉาบฉวยแหละครับทราบดีว่าเพชรรุ่งแสนนี่โอ้โหอาวุธหนักนะครับ ก็วางเกมมาแบบนี้ครับ เพชรกาฬสินธุ์
ไม่รีบร้อนนะครับแต่ก็ไม่หนีด้วยอยู่ใกล้ๆมีหมัดหน้ามีลูกถีบอาวุธมวยถือว่าจุกจิกซ้ายหน้าทำงานอีกแล้ว เอาขยับเข้าไป อยู่กันใกล้ๆเลยนะครับชกกันใกล้ๆเลยนะครับมวยก็ถือว่าทั้งคู่นั้นก็ผ่านสังเวียนมาโชคโชนพอสมควรแล้วครับไม่ต้องกลัวกันแล้วนะครับไม่ต้องหนีกันด้วยชกกันใกล้ๆนะครับ ขยับเข้าหาเพชรรุ่งแสนมีขยับหลอกจิ้มลำตัว เพชรกาฬสินธ์ก็ไม่มีตกใจนะครับ ยังคงคุมรูปมวยนิ่งครับ
อุ้ยหมัดซ้ายครับกระแทกไปก่อนครับเตะซ้ายโต้คืนด้วยขวาคืนมาครับเพชรรุ่งแสน หมัดซ้ายครับ พยายามโต้คืนช็อตสุดท้ายก่อนจากหมดยกแรกนะครับ ลุยกันต่อเพชรรุ่งแสนมุมแดงครับเพชรกาฬสินธุ์มุมน้ำเงิน พยายามกระแทกพยายามถีบเอาไว้ตลอดเลยครับ เพชรกาฬสินธุ์ครับมาซ้ายต่อยลำตัวเพชรรุ่งแสน
เพชรรุ่งแสนนี่พยายามจะใช้ลูกหนักแล้วครับเดินขยับต่อยลำตัว แล้วก็มีลูกเตะเจาะยางแรงๆนะครับมาดูว่าเพชรกาฬสินธุ์จะตกใจหรือเปล่าเท่านั้นแหละครับแต่ตอนนี้นี่ยังคุมรูปมวยได้ดีแล้วก็ดีดแข้งซ้ายหน้าถือว่าแม่นแล้วก็ทำผลงานได้ดีนะครับซ้ายหน้า อยู่ที่การยืนระยะดูนะครับอาวุธมวยนี่มวยขวานะครับว่าเตะซ้ายถีบซ้ายแทงซ้ายหรือซ้ายทั้งแถบเหมือนกัน ขวายังไม่ออกให้เห็นครับ
วงในครับ พยายามลัดเลาะลองกำลังครับได้เด็บเข่าไปทีนึงครับเพชรกาฬสินธุ์ครับ ขยับเข้ามาก็เจอถีบไว้ก่อนครับหมัดขวาต่อยลำตัวจี้ไปตรงนั้นเลยครับเป้าใหญ่
ขยับเข้าไปเรื่อยนะครับดูโอ้โหฮุกซ้ายเอาเริ่มจะหนักๆแรงๆเริ่มแสดงให้เห็นแล้วนะครับโดยเฉพาะจิ้มมาจิ้มลำตัวสร้างปัญหานะครับรับเยอะๆไม่ได้นะครับเพชรกาฬสินธุ์ แข้งนี่ซ้ายที่ว่าเนียนๆนี่ต้องขยันออกครับ
เดินขยับเข้าหาเหมือนเดิมแล้วครับเพชรรุ่งแสนครับถีบไว้ ซ้ายครับซ้ายหน้าคอยกระแทกไว้ก่อนครับถีบแตะซ้ายครับเริ่มจะมีน้ำหอมเหมือนกันนะครับเพชรรุ่งแสนครับสวนด้วยหมัดหนักๆครับ หวังผลทุกหมัดเลยครับแม่ ต่อยไปชักยิ้มแล้วครับเห็นอะไรหรือเปล่าครับเพชรรุ่งแสน
เริ่มจะขยับเข้าไปนะครับก็ต้องเดินให้เร็วนี่นะครับแข้งขวาโอ้แข้งขวามาแล้วครับเพชรกาฬสินธ์หลังจากที่ออกแต่แข้งซ้ายหน้านะครับโดนหนักๆเข้าไปแข้งขวาต้องมา เบียดเข้าไปเพชรรุ่งแสนขยับไปเรื่อยนะครับเรียกว่าโดนนะครับโดนแข้งซ้ายไปแล้วก็ไม่สนแล้วครับยังคงขยับเข้าหาเหมือนเดิมครับ
แย่ไปครับแม่โดนขวาคืนไปครับทางด้านของเพชรกาฬสินธ์ ต่างคนต่างขยับครับนี่ครับมีซ้ายหน้าถีบไปก่อนครับเพชรกาฬสินธ์เพชรรุ่งแสงฮุกซ้ายมาครับ
เพชรรุ่งแสนนี่มีลูกหนักๆขู่เอาไว้นะทั้งหมัดทั้งแข้งเพชรกาฬสินธ์ทรงมวยสวยอาวุธมวยจุกจิกแต่ว่ายกนี้นี่ดูว่าเพชรรุ่งแสงเริ่มจะเร่งเกมเบียดแล้วทั้งหมัดนะครับแล้วก็เตะเจาะยางเอาเริ่มจะเบียดใกล้ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วครับ
ดูครับยืนใกล้ๆออกกันหนักๆแรงๆคราวนี้ก็อยู่ที่วิธีการป้องกันตัวแล้วครับว่าใครจะป้องกันตัวได้ดีกว่ากันแต่ว่ายังไม่ทันได้เห็นครับหมดยกก่อนพักครู่ กำลังแต่ยังไม่เริ่มใช่ไหมบัง
นี่แหละครับสับมือแล้วครับธงชัยทองเสวกครับ
วันนี้ซัดกันหลังเวทีลานจอดรถรังสิตครับกับธงชัยมะลูลีมถอยรถชนกันไปแล้วครับเมื่อช่วงเย็น
<laughs> แต่เหตุการณ์ก็สงบเคลียร์กันด้วยดีนะครับกรรมการกับผู้บรรยายนะครับธงชัยเหมือนกันด้วยนะครับถูกคู่ครับ
โชคดีว่าประกันบริษัทเดียวกันครับมาเคลียร์แป๊บเดียวจบ
มาดูบนเวทีนะครับ นี่นะครับเบียดเร็วขึ้นแล้วมีหมัดนำไปก่อนเพชรรุ่งแสนขยับเข้าไปมีทั้งฮุกซ้ายขวาตรงจะเบียดเตะเจาะยางด้วยเอาเพชรกาฬสินธ์ไปรับเยอะๆไม่ได้นะครับโดนลำตัวอีกแล้วโอ้แข้งขวาเริ่มออกเริ่มเบียดเริ่มแทงสู้ไม่มีใครยอมใครแล้วครับแลกกันแบบนี้โอกาสที่จะสายต่ำก็เริ่มมีให้เห็นอีกแล้วครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โห เอาจิ้มท้องคืนไปเหมือนกัน โอ้โห โอ้โหสนุกแล้วครับมาเดือดกันแล้วครับยกนี้ยกที่3เกมเปิดแบบ 100% ครับดูครับโอ้โหเพชรรุ่งแสนนี่มีหมัดแล้วครับเป็นทีเด็ดเป็นอาวุธเด็ดของเขาครับขณะที่เพชรกาฬสินธ์ครับตอนนี้นี่แม่เหมือนกับว่ากำลังคิดอะไรอยู่แล้วครับว่าจะแก้ลูกหนักของรุ่นพี่อย่างไรครับถีบยันไปก่อนโดนเตะเจาะยางไว้ทีหนึ่งแข้งขวาสวนขึ้นไปติดบังครับเพชรกาฬสินธ์
ขยับเข้าไปเร็วขึ้นนะครับเจาะยางเข้าไปเบียดเข้าไปเอา
จิ้มท้องโอ้โหบวกศอกขึ้นไป
โอ้โหลำตัวอีกแล้วแล้วก็เจาะยางอย่าสะดุ้งให้เห็นนะครับเรียกว่าเริ่มจะเร่งเบียดเข้าแล้วครับ ขยับเข้าไปเพชรรุ่งแสนลำตัวด้วยเจาะยางด้วยอยู่ที่ท่าทรหดของเพชรกาฬสินธุ์แล้วนะครับมาถึงตอนนี้จะไหวหรือไม่ไหวจะนิ่งหรือไม่นิ่งต้องขยันโต้ครับ
ดูแล้วครับใจพี่ใจน้องครับ24 ปีรุ่นพี่นะฝ่ายแดงครับ18 ปีรุ่นน้องครับฝ่ายน้ำเงินดูครับทีมยอดลงไปก่อนรุ่นพี่เตะชายโครงแล้วตามด้วยหมัดขวาครับอ้าว แม่เดินขู่ตีหน้ายักษ์แบบนี้ดูครับรุ่นน้องจะกลัวหรือเปล่าครับถ้าไม่กลัวรุ่นพี่ก็เหนื่อยแน่ครับเอาขวาไปหมัดขวาตามไปที่เพชรรุ่งแสงเพชรกาฬสินธุ์โต้ขวาขึ้นไปไม่ยอมโดนฟรีๆครับเอาเบียดเกมเข้ามานาทีสุดท้ายยกที่3ครับมึงเลย
รุ่นน้องก็ดูเข้าไปโดนไปเยอะนะครับแต่ก็ยังไม่ตกใจพยายามจะโต้เหมือนกันแต่จะช้าลงไปครับเพราะว่าโดนขาโดนหมัดทิ่มเข้าไปนี่แต่ละเม็ดนี่ก็
ศอกมานี่ไงใครบอกช้า
แรงๆทั้งนั้นเอาแลกกันแบบใครดีใครอยู่แล้วครับตอนนี้
เอาโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
ขยับเข้าไปหมัดขวาเตะขา อย่าสะดุ้งนะครับอย่าสะดุ้งให้เห็นเพชรรุ่งแสงนะเบียดแล้วนะครับเบียดเข้าไปติดๆด้วยต้องขยันโต้นะครับต้องขยันโต้ให้มากกว่านี้นะครับ
คู่แรกยก2จบยกไหนครับ
จบยก3คู่แรกยกช่วง2จบยก1ครับ
คู่2ช่วง 2คู่นี้
จบยก 3คู่3จบยกไหนยกนี้หรือเปล่าเอาปลายยก20วิ
เอา ยิ่งกว่าภาคเรือยาวอีก
เรา
ขยับ
มาดูกันนะครับว่าจะจบหรือไม่จบนะครับก็อยู่ที่ว่าเพชรรุ่งแสงนี่จะเบียดได้เร็วหรือเปล่าพอออกไปผ่อนเกม
เสียงก็ไม่ค่อยจะมี
ซ้ายก็มานะครับโอ้โหเอาแล้วครับเจาะยางแล้วก็มีแข้งขวานี่คอยโต้ตลอดเกมการชกก็ยังถือว่ายังเร้าใจนะครับคู่นี้อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้แหละครับ
โอ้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 โห เอาละครับ10 วินาทีสุดท้ายครับแข้งซ้ายเข้าไปครับมาหมัดขวาเข้าไปที่เพชรกาฬสินธุ์เอาละครับใช้ความใหญ่ความยาวเบียดเข้าไปจับในตีได้ไหมโกงแม่จังหวะตีไปของทางด้านของเพชรรุ่งแสงมาหมดเวลาก่อนโอ้โหเดือดแล้วครับพักสักครู่ครับยกหน้ายก4
ครับโอ้โหทีมงานของ มุมน้ำเงินนะครับเพชรกาฬสินธุ์นะครับนำทีมโดยตู่ตอหมอศรีนี่ก็บอกว่าให้เดินเบียดให้ขยันนะครับอย่าไปรับเยอะปล่อยตัวออกมายกสี่นี่ก็ออกมาเดินเลยนะครับชนไปเรื่อยจะปล้ำในดูจังหวะการไล่แขนนะครับโอ้โหเรียกว่าพยายามจะไล่แขนสู้เหมือนกันไม่ยอมเสียเปรียบแล้วครับ
อยู่นอกไม่ปลอดภัยครับอยู่ในดีกว่ายาวกว่าสักอย่างอ้าวยาวกว่าสักอย่างครับยังไงพยายามสอดใน ตีไม่ตีอย่าแต่งตัวนานเดี๋ยวโดนศอก
โอ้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  เอาละครับแม่3 ยกที่แล้วนี่เราเห็นครับเห็นรุ่นพี่เดินขู่รุ่นน้องครับแต่ว่ายกนี้รุ่นน้องเดินทำรุ่นพี่บ้างครับเดี๋ยวดูครับเอาสนุกขึ้นกว่าเดิมแล้วครับยกที่4ยกสำคัญยกนี้เลย
เรียกว่าจังหวะเดินทำนี่ก็ทำได้ดีเลยนะครับเพชรกาฬสินธุ์รูปร่างนั้นยาวใหญ่กว่าด้วยต้องเบียดต้องชนไปเรื่อยมีทั้งหมัดแล้วก็ศอก
โอ้โห
แล้วก็วงในแต่ว่าช็อตนี้นี่ดูการจับตี พอตีได้นี่โอ้โหเสียงเชียร์นี่ก็หึ่มเวทีเลยครับ
อ้าว
ขยับเข้าหาครับเบียดไปเรื่อยเอาอย่ายุบอย่าย่นเหมือนกันนะครับเพชรรุ่งแสงต้นๆทำมาดีแต่พอโดนหนักๆเข้าไปทำได้จะช้าลงไปหรือเปล่าครับ
ในครับเสียบเข้าไปครับ อย่าเพิ่งยอมปากอย่าเพิ่งเขียวครับ
ห้ามได้ด้วยเหรอ
ได้รูปร่างหน้า
ห้ามปากเขียวได้ด้วยใช่ไหม
<laughs> เอาโดนหมัดไม่สนใจวงในดีกว่า
เอา
วงในดีกว่ามาตีไม่ตีแทงไม่แทงครับเพชรกาฬสินธุ์โดนตีมาก่อน โดนชิงตีมาก่อนครับสองเข่าเลยครับ
เอาละครับ ครึ่งหลังของยกที่ 4 ครับโอ้ยโอ้โห
นี่แหละครับ
แม่เจาะยางระเบิดเลยครับ
โอ้โหมอเตอร์ โอ้โหมอเตอร์
ไม่ใช่โอ้โหมอเตอร์ครับโอ้โหยางระเบิดครับจบยก 4 ครับคู่รองศึกมวยมันสนั่นเมืองครับเพชรรุ่งแสนโอ้โหมอเตอร์ครับเตะเจาะยางเอาชนะน็อกทางด้านของเพชรกาฬสินธ์ต่อหมอศรีไปในยกที่ 4 ด้วยเวลา1นาที34 วินาทีครับโอ้โหเด็ดขาดเหลือเกิน
เรียกว่าเป็นจังหวะจิ้มลำตัวไปก่อนนะครับแล้วก็เจาะยางไปอีกทีทนไม่ไหวนะครับ3คู่รวดครับในช่วงที่2เดี๋ยวเรามาดูภาพช้าๆนะครับนี่แหละครับจังหวะต่อยลำตัวนี่สะดุ้งไปแล้วนะครับมาโดนเจาะยางอีกทีนี่ไม่ไหวแล้วครับโอ้โหเรียบร้อยนะครับรุ่นพี่นั้น กระดูกดีความเก่าความรุนแรงนั้นเหนือกว่าก็พยายามจะสู้แล้วนะครับในช่วงต้นยกนั้นเดินทำดีๆอยู่ มาโดนจิ้มลำตัวเข้าไปจุกนะครับ ดูว่าจุกเข้าไป